ห้องสมุดประชาชนอำเภอโคกโพธิ์ไชยยินดีต้อนรับ
รวมภาพกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด
Together we'll be free. It's not just you and me. Together we'll be free. It's not just you and me.
ขอจบการนำเสนอภาพกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ